เมื่อเพื่อนมากินเลี้ยงบ้านเรา
อ้ายสัวมื้อนี้สนุกเต็มที่เด้อสเต็มที่ไปเลยเด้อค่ะ เฮ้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  สัวมื้อนี้ขอเปิดเพลงหน่อยบ่วะเงียบเลยพวกสูนี่สิมาเปิดเพลงเปิดอีหยังแต่นี่ก็อยากไล่พอแห้งแล้วมันค่ำแล้วนี่เศร้าเศร้าเฮ็ด
และนี่เมื่อเราไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อน
ลูกๆลูกๆลูกๆมื้อนี้น่ะ กินเต็มที่เลยเด้อถ้าขาดเหลืออีหยังล่ะก็บอกแม่เดี๋ยวอีแม่คนนี้น่ะจัดให้ว้ายโอ้ my god ขอบคุณหลายๆจ้าแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ <laughs> ความเจ็บและความเจ็บความช้ำความเจ็บและความเจ็บความช้ำโบรักสีดำนั้นถือเข้าซึมถือขอซึมกาเสียให้พ่อเอาลูกคือบ่พากันเปิดเพลงล่ะลูกคือเงียบแทะเอ่อคือว่าเกรงใจแม่นะจ้าเพราะว่าย่านมันเสียงดังและอีกอย่างน่ะทางเฮานี่กับบ่มีลำโพงน้ำจ้าแม่แม่นจ้าแม่เกรงใจเนาะบ่มีลำโพงน้ำแหมเอ้ยบ่ต้องเกรงใจดอกแม่นี่มักม่วนอยู่แล้วกันเองกันเอง แล้วแม่บอกเลยว่าแม่มีลำโพงพร้อมเด้อนี่ Robot RB สี่สองศูนย์ลำโพงแม่จัดมาแล้ว บอกเลยตัวนี้นะเชื่อมต่อไว้ด้วยบลูทูธนะห้าจุดศูนย์เลย ระยะเชื่อมต่อไร้สายนะสิบเมตรได้ล่ะนี่ เล่นเพลงต่อเนื่องยาวนานน่ะห้าชั่วโมงเลย แถมยังรองรับการเล่นการ์ด micro SD พร้อมเด้อบอกเลยเด้อเห็นน้อยๆจิ้วๆแบบนี้นะเสียงดังคักเด้อเบิ้งแม่สิเปิดให้เบิ้ง เดี๋ยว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  เดี๋ยวจ้าแม่ลาขอถามแน่แต่ลำโพงนี่คือดังชัดเจนแท้มันต้องซื้ออยู่ไสนี่อยากได้อยู่ไหมแม่ถ้าซุ่มสูอยากได้นะแม่สิบอกช่องทางการสั่งซื้อเด้อนี่เลย Shopee Lazada จี ดี Center.